เราก็ได้ รู้ได้ฟังแล้วนะครับว่า เมื่อหลังจาก พระคุณ เจ้านะครับได้รับบาตรรองเสร็จแล้วก็ทานข้าวไปยังนะครับใส่ โรงนะครับที่ว่าเตรียมภัตตาหารไว้ เพื่อ พระคุณเจ้าแล้วก็หลังจากนั้นนะครับเมื่อเรานะครับเมื่อเมื่อเสร็จตรงนั้นแล้วนะครับ ก็ตามที่เป็นปกตินะครับ เราก็ให้ ทุกท่านนะครับเราจะได้รักษานะครับรักษาความสวยงามนะครับที่เราได้ปฏิบัติกันนะครับก็คือ ความเป็นระเบียบความเป็นเรียบร้อยนะครับที่ เราที่ว่าจะได้ข้าวไป รับนะครับ อาหาร ต่อนะครับนะครับนะทุกท่าน ก็คงจะได้ รับฟังได้รู้ได้รู้แล้วนะครับก็เป็นทุกๆวันเราก็จะพูดกันอยู่เป็นนี้แบบนี้นะครับทุกครั้งซึ่งก็ ไอ ทุกๆวันนะครับตลอดมานะครับก็ผมก็ เห็นนะครับว่า พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับก็ นะครับมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามนะครับ แต่ก็อยากจะให้ความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามมากกว่านะครับเราต้องทำให้มากกว่าขึ้นทุกๆวันก็คือให้ให้ให้เห็นว่าสวยงามกว่ากว่าที่ผ่านมานะครับ แล้วก็สำหรับ นะครับผมก็ขออยากอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกเช้านะครับอยาก ติดตามทุกครั้งทุกครั้งครับ เรื่องของเก้าอี้นะครับ ผมปกติแล้วเจ้าหน้าที่นะครับก็จะจัดเตรียมไว้ให้นะครับ ไว้เป็นแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อฐานมาถึงนะครับฐานก็ถ้าว่าจะจับจองไว้ก็ ถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าว่าไอ้มกส้มนะครับ ก็ฐานหลังหนึ่งตัวพอนะครับนะไม่ต้องเอาสามตัวนะครับนะเอาเอาแค่เก้าอี้หนึ่งตัวพอ
ผมต้องดูดูเล่นหลวงไลฟ์สดเลยเหรอฮะ
นะครับ อ่าแล้วก็ อ่า ไอ้ข้าวขั้นข้าวนะครับที่ฐานนำนำมานะครับก็เดี๋ยวเราคอยเอาตั้งวางไว้บนตักนะครับทางตั้งโต๊ะเนี่ยก็เป็นโต๊ะที่ว่าเป็นทำพิธีนะครับนะแล้วก็นั่นนะครับ เพราะว่าเราต้องเพื่อแพร่ไปให้กับคนอื่นๆด้วยนะครับให้กับญาติธรรมคนอื่นนะครับ เพราะว่า เก้าอี้เนี่ยนะครับ